ตะเวยคนเดียวก็เอาอยู่ นี่ตกมันด้วยนะคะไม่ได้เลยค่ะต้องอาศัยคน
มันอันนี้
ท้องอืดเยอะมากเลย
อยู่สังเกตการณ์
ใส่เบรก ยกมัน
ให้ออกง่ายเนาะ
ป้าจับถึงไหม
ไม่ถึงหรอก โอ้ ลึกๆมันต้องให้มันกระตุ้นใน กระตุ้นทอยมันได้เบ่งเนี่ย
อืม
เบ่งซอย
อุ้ย
มีตีหัวกันอีกเนาะ
ช่วยได้มาช่วยนะ
ท้องเขาอืดเขาก็คงจะรำคาญเขาลอนท้องเขาอืดด้วยเนาะ
เมื่อวานนี้ก็เบ่งช้างช้างคลอดลูกเนาะ
วันนี้เราไปไหนแม่แกนวันนี้เราไปไหน
มาเป็นมาอะไรพ่อ มาดูช้างเพื่อนบ้านไม่สบายนะคะ
อ๋อ
ตอนอื่นเลยก็มาเพิ่มพลังก่อน เห็นว่าท้องอืดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปยังไง <laughs> ไปดูกันนะคะ
ไปช่วยรักษาไปช่วยให้
ให้กำลังใจ
ไปช่วยให้กำลังใจเนาะ
ยายเฮียบหนูอยู่ตรงโรงเรียนเข้ามาในซอยโรงเรียนอยู่ตรงไหนบ้านยาย
อยู่ตรงโรงเรียนเลี้ยวขวาเข้ามาเลย
ซอยเล็กๆบ่ซอยเล็ก ๆ ใช่ไหม
เลี้ยวขวา
มีคอนกรีตใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไหนคนกรีตอยู่ไหนพ่อ
นี่ไงกรีดเล็กๆนี่อาเลี้ยวเข้าไปเลย
ถนนน่ะเป็นถนนนี่เลย
ขอบโรงเรียนเลยบ่นี่
ขอบโรงเรียนเลยน่ะ
ไปแล้วไปแล้วลองดู
เห็นป้ายถนนหักไหม
มาจากหมู่บ้านช้างนะนี่เรามาปราสาทเลยนะคะ
เข้ามาข้างกำแพงโรงเรียนรอบๆแล้วนี่
เออกำแพงรอบรอบรอบโรงเรียนแล้วก็เลี้ยวขวามา
อ่า
เลี้ยวขวามาเลย
เรามันลึกไหม
200 เมตรเลี้ยวซ้าย
มาก็เห็นซุ้มประตูอ่ะ
อีกเล็กๆน่ะ
อันนี้ก็เรียกคน ลาดยางลาดยาง
ยาละคอนกรีต
500 เมตรกลับรถ
ผิดซอยละมั้ง
แต่ถ้ามองไปเนี่ยก็มีรถน้ำแข็งวิ่งไปอ่ะ ถ้าเห็นรถน้ำแข็งวิ่งไปแล้วก็เข้ามาทางที่รถน้ำแข็งวิ่งไปอ่ะ
นี่ใช่ไหม
รถน้ำแข็งไหม
ไหน
อ๋อไม่ใช่
รถน้ำแข็งตอนเมื่อกี้หรือเปล่าเห็นแวบๆ
ไม่รู้อ่ะเห็นแต่
ยายเงียบนี่หนู
คอนกรีตไหนโรงเรียนไหน
โรงเรียนบ้านมะเมียแหละ
มันถึงจุดแล้วแต่มันหาบ้านยายไม่เจอมันพาวน GPS มันถึงจุดแล้วนะแต่มันหาป้าเข้าไปทำไมมันไม่ใช่แล้วเพราะว่า
ก็จะกลับบอกเลี้ยวไง
ไม่ใช่แล้วถ้าถึงโรงเรียนมันจะต้องกลับมาที่โรงเรียนคืน
เราไปเส้นนี้ก็ได้มั้งลองดู
นี่เดียวตรงนี้พอดีเลย
นู่นตรงเดียว
นี่ตรงเดียว
คอนกรีตตรงไหนเนาะ
รอบลง
ติดไอ้นี่ไง มีคอกวัวด้วยไง
คอกวัวไหน
คอกวัวติดโรงเรียนน่ะ
คอกวัวติดโรงเรียน
ยายเฮียเขาไม่รู้หรอกเขา
เดี๋ยวยายไปรับเดี๋ยวยายจะเอาไปใช่ไหม
เพราะว่ามันถึง
เอาเลยมาส่งให้หน่อยแล้วเลย
มันถึงจุดแล้วนะมันถึงแค่200 เมตรถึงบ้านแล้วแต่หาบ้านยายไม่เจอ
โอ้ย มันไม่ใช่มันไปทางไหนไม่รู้ใช่งั้นอ่ะ
โรงเรียนนี่แหละ
มาถึงโรงเรียนนะ แล้วมาจากทางไหนเนี่ย
มาทางเตา
เตาอันนี้แหละเตา
เตาสเรนเตาสเรน
ใหญ่ๆนั่นแหละ
เข้ามายังเข้ามาถึงโรงเรียน
อุ้ยถึงจนถึงบ้านยายแล้วอีก200 เมตรถึงบ้านยายแล้วมันหาบ้านไม่เจอ
โบกลับนะโบกลับ
เข้ามาในซอย
เดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อน ดูสิวันนี้จะเจอ
โรงเรียนมานิดนึงอ่ะ
นั่นแหละเลย
เมื่อกี้มีรถเมื่อกี้มีรถไถวิ่งเมื่อกี้มีรถไถวิ่ง
พอแอดเขาเล่นเข้าซอยเล็กมันไม่ใช่อยู่แล้วคิด ซุ้มประตูแล้วก็ซุ้มประตู
ถึงบ้านช้างแล้ว โอ้โหที่อยู่บ้านช้างตรงนี้นะสระบัว อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ตรงนี้ นู่นไงกำลังป้อนอาหาร ป้อนยากันใหญ่เลยนะคะ ไปดูกันดีกว่า
บนสูง บนอาปาก
ขึ้นหัวมันเลยไปไล่
กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย
จกจะโค้งอยู่เลย
มันตึงแห้งเลย
โอ้มันเศร้าตึงนี่มันเศร้าให้เป็นโก
ว่าให้โอ้ยทำไมไม่ตัดให้
เอา
กินแล้ว
มันไม่ยอมกินน้ำเลยเนาะ ท้องอืดด้วยนู่นนะ
เห็นเมื่อวานมันในนี้อยู่นะมันเบ่งแล้วที่มันไม่ออกน่ะ
เฮ้ย
โตแห้งโต
ท้องอืดมากี่วันแล้วคะนี่
เมื่อคืนอ่ะ
อ๋อ
จกลองเมื่ออาบสายยางนี่นะเปิดแสน้ำสายยาง
กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยจะได้หาย
ลัดทางดาวมันน่ะ เดี๋ยวมันกลับ
ฉีดบ่ย่องฉีดบ่ย่อง ฉีดทิ้งก่อนฉีดน้ำทิ้งก่อน
เอามาร้อนเลย
เดี๋ยวมันดันออกของมันเองหรอก น้ำมันละหุงไว้เด้อมีบนน้ำมันละหุง ล้างมันก่อน เออ เอาโต๊ะมาในโต๊ะ
น้ำมันเหนียว
ยกยก
มันบ่แม่นน้ำเหี่ยว
ยก ยก ยก
เก็บโต๊ะที่แรกโต๊ะเท้าเทียม โต๊ะมันระบายเลยแล้วกัน
โอ้
โอ้ยนี่วันนี้
อ๋อแล้วบอก
โอ้นี่วิธีการรักษาอาการท้องอืดนะคะ ต้องเอาน้ำนะคะ
ทำไมไม่ขึ้นแอปทำไมไม่ขึ้น
สายยาง ฉีดน้ำเข้าไปแล้วก็ล้วงออกมานะ
เอาเฮ้ย
มันก็ค่อยมากนี่ มัน พอเขาจกมันบ่ทัน
โอ้ยเอาไปเอา
ป่าไง
โอ้โคตร มีสักคน มีโอกาสที่ต้นที่ก็
เอาเอาเอา ตกอยู่
คนเดียวก็ดี
อันนี้มันกระสู้มันก็ดันออกมา
ดีกันมีอย่าง
นี่ต้องรอให้ควานแอดมาล้วงใช่ไหมนี่ คนอื่นนี้ล้วงไม่เป็นใช่ไหม
ล้วงได้มันยังไม่ดัน
โอ้
ลูกไม่ยอมไม่ถึง
ว้า
มันยังไม่ดันออก
ไม่เจอ
อาจจะยังไม่ดันออก
นี่มานี่มันดันฉีดยาไปเลย
โอ้ เฮ้ย
ต้องมีผู้ช่วยเยอะอย่างนี้แหละค่ะ
เอา
ชาวนคร
อ่า
ออกแล้วก้น
กาก กากไอ้
ไอ้ของหับจะเปลี่ยนสิค่าล้างควานเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไหมควาน
อะไรเดี๋ยวตลาดนัดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าตลาดนัดเอา
ควาน
เรากินแต่เอาไอ้ครับสังหวย
ไม่หรอกมันตกมันด้วยเราไม่ได้เดินเนาะตาเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เอา
เดี๋ยวมาถึงก็แอดก็ล้วงเลย ทีมงานก็เยอะนะคะจากหลาย
แสดงว่าจะต้องออกอีกใช่ไหมคะนี่ ต้องออกอีกเนาะ
ๆมันต้องออกอีกที
อืม เอา
ท่านเดินเอา น้ำมันลุงใส่ไปอีก1 กิโล
ที่ต้องมีคนเฝ้าเยอะๆอย่างนี้ก็คือช้างเขาตกมันนะคะ ช้างตกมัน ท้องอืดระหว่างตกมันก็จะ ดูแลยากหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะต้องระวังนะต้องระวังช้างด้วย เพราะช้างตกมันเนี่ยจะไม่รู้จักเจ้าของนะคะสัญชาตญาณของช้างตกมัน
ขึ้นซ้ายนี่ขึ้นนี้เลย
เอาออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
คือแล้วเอาต้มมาต้มเอา
ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้
เอาเฮ้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอา
น้ำมันก็ไปละลายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฟ้าเอามันดันตัวเก้าออกก่อน ไปเนี่ยออกมา
เริ่มดีขึ้นแล้ว
ถือไป
เฮ้ย เอา
ดิ้นดิ้นสักหน่อยเนาะเดินเดินสักหน่อยดิ้นดิ้นสักหน่อย
น้ำมันก็ไปละลายอันนี้มันออกมาเนี่ย เดี๋ยวปล่อยไปก่อน พักมันก่อน ใส่ซ้ำนี่ก็ยัง
แต่ช้างบางเชือกเขากินนะคะน้ำมันนี้ฉีดที่ปากแล้วเขาก็จะกินนะคะแต่ว่า ส่วนบางเชือกไม่กินก็จะใส่เข้าไปทาง ช่องรูทวารนะคะ เริ่มดีขึ้นแล้ว
โยกซ้ายปัดไข่ใส่มอไซค์รถ
เอานี่
ดูท้องอืดค่ะท้องอืดน่ากลัวมากเลย ใจเย็นๆเดี๋ยวก็หาย
ปล่อยก่อนนะปล่อยให้มันโล่งก่อน มันเด่น
เออ
มาแล้วสวัสดีทุกคน
ปวดขี้ยังว่า ยากกว่าปวดท้องนี่เลย ปวดขี้ว่ายาก
ออกมาแล้ว
แล้วนะคะ
เริ่มดันน้ำออกมาแล้ว
ส่วนมากยาเพิ่นบ่กินแม่แม่คะเพิ่นบ่อาปากเพิ่นปูดที่เมื่อ
เบเกอร์ก็บัตเบเกอร์
ฉีดยาแก้ปวดไปอีกเข็มหนึ่งแล้วนะคะ
รุดเลยลูก รุด
ออกมาหน่อยออกมาหน่อย
อืดหน่อยอืดหน่อย
ได้ฉีดนะ โอ้ฉีดยาขับลมไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
เชือกเล็กไปไหมคะ เชือก
ไอ้บอกเก่าแล้ว
ไม่เป็นไรมี
ไม่เป็นไรมีคนเยอะทีมงานเยอะสวัสดีค่ะคุณแม่
โซ่อะไรก็ติดอยู่เยอะแยะ
สงสัยเขาอยากจะออกนะเขาก็ดิ้นเนาะ
ออกไม่ได้นะคะถ้าเอาออกแล้วเข้าใกล้น้องไม่ได้
ดิ้นหาทางระบาย เบงอีกหน่อยเบงหน่อย เหมือนมาลุ้นช้างท้องเลยนะคะนี่
ช้างจะคลอดลูกอีกแล้วนี่
ก่อนหน่อยๆเลย
<laughs>
ย่างว่าเจอก่อนไง ท้องยุบลงบ้างหรือยังน้องฝนท้องยังไม่ยุบนะคะ
อ๋อสงสัยเขาอาปากสงสัยจะเจ็บมันนางเนาะ
ท้องยังใหญ่อยู่
อยากจะเบ่งอยากจะออก ออกมาหน่อยสงสารน้องจัง
เริ่มตึงๆเนาะ
มันตึงมากเลยเนาะ
เชือกจะขาดได้กี่ตัว
เออ
พอดันที่ท้องเรา
นี่เลยนะคะแบบ
เว้ย ตีไปเลย
เหมือนช้างคลอดลูก
เตะกับสร้างมันคนร้ายมันนี่เหรอ
ยายมีเยอะแล้วค่ะ
ถอยมาถอยมา
เออ
มามามาถอยมา
โอ้ย
ถอยมาถอย
ขอให้เขาเดินแถวๆนี้หน่อย
ไล่ไล่คนอ่ะพอมันแล้วไปไว้ นี่เลยเนาะ
ให้มันออกอ่ะ
จะปล่อยมันไหลแล้ว
ปล่อยให้มันหย่อนๆนิดนึง ให้เขาเดิน
ปล่อยออกไปปล่อยยาวเลย
ใจให้นะคะ
นั่นค่อยดึงเอาก็ได้เนาะ
ดีนะออกมานิดเดียว
ผูกปลายๆไว้อ่ะ
คนอยู่ไกลจากเชือกอื่นด้วยค่ะจ้า อยู่หลายคนลองพาเขาเดิน
เขาไม่มีแรงหรอกตอนนี้เขาท้องอืด
ไปคุณกับว่าทุ่งนาปล่อยเลย
ต้องแบบ
จุดมันทัดไหลน้ำเนาะ
หาเจอหลาย เราจะ แบบให้น้องแบบอาการดีขึ้นก่อน
สรุปนะคะก็คือ จะพาช้างเดินนะคะให้เกิดการระบายนะคะเดินให้ สรีระร่างกายให้เขาเคลื่อนไหวนะเผื่อ อาการท้องอืดของช้างจะหายนะคะเรามาดูนะคะว่าเขาเดินแล้วจะดีขึ้นไหมคะ เรามารอลุ้นนะคะว่าอาการจะดีขึ้นไหม
ลอยนี้เลย สวักนี้ไปก้อนมันจะมันรุด ลอยตัวนั้นสวักก้อน
ทีนี้ก็กำลังปลดโซ่นะคะปลดโซ่นะคะเพื่อที่จะ พาช้างตกมันเดินนะคะ ไม่ใช่ตกมันธรรมดานะคะเขาท้องอืดด้วยนะคะก็เลยต้องพาเขาเดินนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ถ่ายเลยนะคะเขามีอาการท้องอืดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ดูแลน่าสงสารมากๆเลยนะคะ อ้าว
ลองเอาเชือกคอก็ได้นู่นน่ะ
ไปเลย
เลย เออมีคอนี่รวดเลยแล้ว
เดิน เพราะต้องเดินอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาตกมันด้วยนะคะตกมันด้วย
เร็วมันเดินเร็ว
ก็ตกมันด้วยนะคะก็เลยต้องเอาโซ่แบบนี้นะคะเพื่อ เป็นการป้องกันนะคะป้องกันภัยต่างๆนะคะ
ไม่ได้ทรมานนะ แต่กันไว้ก่อนเนาะ
ป้องกันค่ะป้องกันไว้ค่ะ ถ้าเขาไม่ตกมันก็จะไม่ใส่โซ่แบบนี้หรอกนะคะ
เดี๋ยวจะ
ทำตามความที่กำลังเลยจ้าเดินลูกจะได้ถ่ายออกได้เลยค่ะ
เดินมาทางนี้ ทรัพย์มงคลนะ ดูท้องเขาดิ
แม่ตกรถหลับข้างทางเลย แม่ดาวตกรถเหรอแม่ แม่ตกรถเหรอรับทางข้างเป็นบอ
กล้วยเอายังมาเพื่อมันกินเอากล้วยเอายังเสยามาไว้แน่
นั่นกล้วยในรถง้อๆเหมือนป้าในกระตาน่ะ
เอายังเสยาไว้เพื่อมันกินนะ
มายางไงในเครื่องแบบตกมันออกหน่อยไม่ออกหน่อยนะคะแม่ ไอ้คุณลุงแกก็เข้าไม่ได้นะคะถ้าอยู่คนเดียวคุณลุงเข้าไม่ได้เลย ถ้าไปได้ลองโทรหาหมอนัดไปโรงพยาบาลสวนสัตว์จะพาไป ไปได้นะคะ
น้ำต้นไม้กินก็ให้มันหัด
โรงพยาบาลสวนสัตว์อยู่ไกลค่ะแม่แม่คะอยู่ใกล้เป็นโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ เจ้าของเพิ่นบอกขอรักษาของเพิ่นแล้ว แมนบอฝนควานที่มาช่วยมีอะไรกินไหมลุงยังให้กินข้าวไหมฝนแม่ควร
เดินไปเรื่อยๆนะคะเผื่อเขาจะได้ระบายนะคะ เผื่อจะได้ระบายตอนนี้ก็มี
ไปหามาให้แม่ 500 คะแนนเดี๋ยวโอนให้
เพื่อนควานนะคะเดินเพื่อนควานเดิน
ยายเจโทรพาไปขอบพระคุณค่ะ
คอยช่วยนะคะคอยช่วย
ขอบพระคุณแม่ทัศนีนะคะข้าวกินแล้วค่ะแม่
เผื่อเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าช้างก็ตกมันด้วยนะคะ
ข้าวได้กินแล้วคุณยาย คุณป้านะคะทำกับข้าวไว้รอพี่ฝนคือให้แม่หนูนั่งต่อค่ะฝนบอกว่าเราจะแม่ของภาษาอะไรเงี้ยคุณก็บอกมันแล้ว อาหารเครื่องดื่มอะไรก็ได้หมดโอเคค่ะแม่ เดี๋ยวให้ไอ้ เขาไปจัดมานะคะเป็นสปอนเซอร์เอ็มร้อย น้ำหวานเนาะแม่ขอบพระคุณแม่ทัศนีค่ะ ความเหนื่อยของน้องด้วยนะคะเพราะ
อ้าว
เบียดดี เบียดดี
ขอบพระคุณแม่ทัศนีนะคะมีตาคะแนน500 คะแนนซื้อเครื่องดื่มให้พ่อควานแม่ควานนะคะ
มันมีต้นแต้แถวนี้นะช้างกินต้นแต้เลยเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
เอา
ไปถึงนู่นมันมีที่ใส่น้ำเกลือใส่อะไรง่ายนะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอยากให้ควานช้างเยอะต้องไปนู่นเลยนู่น
เขาบอกว่าตอนนั้นบอกว่าหมอเขาบอกว่า พาน้องไปโรงพยาบาลใจดีก่อนนะคะแม่ตอนนี้
ถ้าไปซื้อ คิดว่ามันขึ้นรถได้แล้วเลยถ้ามันขึ้นรถง่ายนะก็มันขึ้นรถได้เลย
ไปเลยยังไงขึ้นง่ายเฮ้ยถอยมาเดินขึ้นเลย
เออ
ตอนนี้แม่ก็เลยช่วย500น้องฝน
เอามาทำไมไม่รู้นี่ ไม่เลยได้ดีหมด
ขอบคุณจ้าแม่ เผลอๆขึ้นรถอาจจะถ่ายออกนะคะค่ะ
แล้วพอขึ้นรถไทยออกเนาะไปที่นี่ คือมันไหลออกพวก มันอยู่อย่างนี้มันมีอันตรายมันสุด มันเสี่ยงสูง มันท้องมันไม่ยุบเลย
เป็นไรคะท้อง เจ้าไม่เห็นหนูขึ้นเท้ามาเนาะ
เอากินหน่อยมัมมัมหน่อยเอากินต้นไผ่แล้วเอากินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย
เขาได้แล้วนะ รถไฟอยู่ที่ 5,500 คะแนนแม่คะ แม่ท่านใดจะช่วยนะคะ ช้าง